การถ่ายแฟชั่นเซตของ S ทู โอ กันดีกว่าซึ่งได้ดารานักแสดงเนี่ยมาร่วมถ่ายแฟชั่นกันเยอะมาก
อ่า
เซ็กซี่แล้วก็หุ่นแซ่บเวอร์กันทั้งนั้น มาดูเลยดีกว่านะคะ นี่ใครเอ่ย น้องมิ้นชลิดา
คุณมิ้น ครับ
น่ารักมาแบบว่าสไตล์น่ารักแต่ก็แอบเซ็กซี่นะ
เออสวยเนาะ
มิ้นเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เขาเรียกว่าเป็นนางเอก
หวานซ่อนเปรี้ยว
แล้วก็มีความรักที่แบบชัดเจนมากโหหน้าเธอนี่แบบ
เนาะสวย
สวยงามแล้วตอนไปวันถ่ายเขาเคยมีความน่ารักเคยร่วมงานกับเขาไหม
ไม่เคยแต่เคยเจอแต่ว่าคือถ้าเขาเราเราชอบเขาแบบที่ไม่ต้องแต่งหน้าก็สวยอ่ะ
อืม
คือ
เออ
หน้าใสนะใช่ใช่
หายากนะที่ผู้หญิงที่เวลาเป็นดาราแล้วไม่แต่งหน้าแล้วสวยอ่ะส่วนใหญ่เอ๊ะไม่ไม่ได้ว่าใครนะฮะแต่ฉันชอบความเป็นธรรมชาติของเขาเออชอบความเป็นธรรมชาติอืมดูสิ
เออ อ่ะ เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยว น่า
หวานซ่อน
เห็นไหม
น่ารักน่ารักน่ารัก
เปรี้ย วอ่ะ
มีใครอีก มีใครอีก
น่ารัก
ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ
น่ารักจริงๆเดี๋ยวจะมีการทยอยนำเสนอทุกคนที่มาร่วมถ่าย
แตงโม
นี่
แฟชั่นเซ็ต
แตงโมแตงโมเป็นไงครับ
เอส ทูโอ
คุณพจน์อานนท์
แตงโม
ฮะแตงโมก็อยู่
แตงโมเป็นไงครับ คุณพจน์อานนท์
พี่พศพูดสิพูดสิยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณพจน์เป็นยังไงครับ
ให้ให้คุณพจน์พูดดี
ยังไง
แตงโม
กว่า คุณพจน์พูด
แต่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 แตงโมไม่ว่างเหยียบมือขาหมาอยู่
แล้ว บอกให้ไปคุยกับหมาเองเหรอ
ว่าไปคุยกับหมา
เอาไปคุยกับหมาเองเออเฮ้ย
เฮ้ย
แตงโม
แต่สวยภาพถ่ายมาสวย
แตงโมเซ็กซี่มากในแฟชั่น
เออสวย
ซี
เซ็ตนี้
อืม
นะครับมีอีกไหมฮะหรือว่ามีแค่สองคนวันนี้
มีมีโอ้ยจะหมดที่มีนะคะ คุณแม่ของเรา
จริงๆมันสวยนะ
ใครฮะ
กุ๊บกิ๊บกุ๊บ
แตงโม
กุ๊บกิ๊บ
กิ๊บกุ๊บ
ปุ๊บเก็บ
กุ๊บกิ๊บไหนกุ๊บกิ๊บ
กิ๊บกับควงคู่มากับ
นี
นี
สามี่
่
บี้
นี่เธอบอกว่าปีนี้ต้องไป
โอ้
เอส ทู โอ ให้ได้แล้วบอกว่ากุ๊บกิ๊บท้องกิ๊บ
เอ๊ะตกลงมันท้องวะเนี่ย
กิ๊บจะไป
ท้องอู้จะคลอดอยู่แล้วค่ะพี่
ท้องท้อง
กุ๊บกิ๊บ
พศ
สัญญาว่าสัญญาว่าที่แกโพสต์อยู่เนี่ยแกท้องใช่ไหม
ทำทุกอย่าง
ท้องท้อง
ไม่นางแฮชแท็กนางแฮชแท็กบอกว่าคนท้องก็ใส่ส้นสูงได้เออ
อ๋อท้องนะ เออ
อืมนี่
นางแซบตรงนี้นะ
เขารัก เอส ทู โอ มากเขาบอกว่าถึงแม้จะตั้งท้องขอถ่ายแฟชั่นด้วยเลยบอกว่ากิ๊บกิ๊บท้องกิ๊บไม่ต้องมากิ๊บจะไปกิ๊บจะไปคุณ
ใช่
พี่
แล้วแม่อารมณ์เหวี่ยงนะคุณจะห้ามได้ไหมทีมงานทุกคนต้อง
อิจฉา ทุกวันนี้อิจฉาไอ้กิ๊บมาก
ทำไม
ทำไม
ได้ผัวหล่อมาก
ทำไมอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พศใจเย็น
เขาจะมีเขาจะมีซีรีส์ใหม่ออกมาคู่นี้เป็นเรียลิตี้โชว์ชื่อ Oh Baby
ครับ
อ่า
เนี่ย
ใน ไลน์ ที วี เป็นเรียลิตี้ชีวิตเขาจนกระทั่งเขาคลอด
เหรอ
ติดตามวันศุกร์นี้เป็นตอนแรกนะครับพูดถึงเสื้อ
อืม
เอสทู
ค่ะ
โอ นิดนึงหน่อยดีกว่า
ยังไงนะถ้าซื้อบัตร
จะมีการ คือคนอยากได้เยอะมากเขาบอกว่าถ้าใครซื้อบัตร เอส ทู โอ จะได้รับส่วนลดในการซื้อเสื้อ เอส ทู โอ เพื่อจะใส่ก่อนไปร่วมงาน
ครับ
เอส ทู โอ ของเราเดี๋ยวเราจะประกาศว่าเราจะขายที่ไหนเร็วๆนี้
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
เร็วๆนี้แค่เสาร์อาทิตย์นะครับคุณผู้ชม
ก็ติดตามกันนะคะ
ฮะ
อุ้ยอุ้ย
อ่าเมื่อกี้นี้
อ่ะ
ทางนี้เหมาะกับฉันมากเลยแขนกุดเนี่ยฉันชอบมากเลย
อะไรนะ อะไรนะ
อยากเป็นกุ๊บกิ๊บมากเปิดฟึบขึ้นมาอย่างนี้เลยจ้าเออมาสิ
ความเซ็กซี่
อ่ะ
ไม่ท้องก็เหมือนท้องให้ดูได้เออ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุยเกิดมาคุยรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวหมายเลขนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูคลิปเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนฮะอย่าเพิ่งกดปิดฮะกดนี่เลยฮะกด subscribe ครับกดปุ่มนี้เลยฮะจะมีคอนเทนต์ให้คุณได้ติดตามมากมายอัปเดตตลอดเชิญครับเอ้ายังไม่กดอีกฮะกดสิครับอ่ะคุณกดสิครับยังไม่กดอีกกดเลยปุ่ม subscribe เนี่ยกดไป